สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SAXROBOTIC นะครับ ก็คือวันนี้เดี๋ยวจะสอนการทำโปรแกรมเบื้องต้น แล้วก็จะสอนการใช้ Jump Label เบื้องต้นของ Fanuc Robot นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาดูก่อนว่า Robot เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ทุกแกนอยู่0องศายกเว้นแกน 5 นะครับ -90 ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง Home นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ มาที่ Select นะครับ กดปุ่ม Select ตรงนี้ กด select เสร็จปุ๊บ มาที่ F2 ครับ กด create ครับ ตรงนี้นะครับ create เสร็จปุ๊บ ให้ตั้งชื่อครับ ให้เลื่อนมาที่ uppercase ครับ แล้วก็กดไป ผมจะตั้งชื่อว่าโปรแกรม loop นะครับ loop ครับโอเคครับ หลังจากตั้งชื่อเสร็จครับ กด enter ครับ หลังจากนั้นกด detail นะครับ F2 ครับ หลังจากนั้นก็ใช้คอมเมนต์นะครับว่าอันนี้เหมือนเราเลื่อนมาที่คอมเมนต์แล้วก็ใส่อะไรก็ได้ที่เราต้องการ ในที่นี้ผมจะใส่คำว่า jump label นะครับ แล้วมาที่ end ครับ อันนี้เราก็จะได้โปรแกรมขึ้นมาแล้วครับ loop อันนี้ก็คือหน้าต่างของเขา ขั้นตอนแรกที่แนะนำนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยครับมาที่ position นะครับ robot อยู่ตำแหน่งแกน5 -90 ที่เหลือ0องศานะครับมาที่ position ก็จะเห็น ส่วนกลับไปที่โปรแกรมที่เราอยู่นะครับ กด edit ครับนี่ edit อยู่ในโปรแกรม loop นะครับ ทีนี้ขั้นตอนแรกก็คือกดมาที่ point ครับ เพื่อบันทึกค่าปัจจุบันของ robot คือค่าเมื่อกี้นะครับผมกด point เสร็จปุ๊บ เลือกเป็นในที่นี้ผมจะเลือกเป็นแบบ linear นะครับเป็น P1 ทีนี้ผมก็จะเลื่อน cursor นะครับ มาที่ P1 แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อตั้งชื่อ อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า home นะครับ หลังจากนั้นตั้งชื่อว่า home เสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆเลื่อน cursor ไปด้านขวาครับ กด next ครับ กด edcmd นะครับ edit command กด insert นะครับ เพื่อเพิ่มบรรทัดที่เราจะเขียนโปรแกรมเพิ่มนะครับ อันนี้ผมจะเพิ่มมา 5 บรรทัดเลยนะครับ กด 5 กด enter ครับ เราก็จะได้บรรทัดมา 5 ตัวนะครับ ต่อมาด้านบนเนี่ยผมก็จะเขียนเพิ่มด้วย เลื่อนมาที่บรรทัดที่ 1 นะครับ กด edit command กด insert เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมใส่ไปสัก 5 เหมือนเดิมครับ อันนี้เราก็จะได้โปรแกรม แล้วก็พื้นที่ที่เราจะเขียนเบื้องต้นนะครับ ต่อมาผมต้องการ jog robot นะครับ ให้ผมให้กด shift นะครับ ก็ jog ปกติเลย ดู speed ก่อนครับ ในที่นี้ผมใช้ speed 5% ครับ กด shift แล้วทีนี้กด x ลบครับ อันนี้เหมือน jog robot มาด้านหลังครับ จากตำแหน่ง home สมมุติว่าผมเอา ประมาณนี้แล้วกันนะถอยหลังมาปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นผมเลื่อนกด next นะครับ กด next เสร็จปุ๊บ มาที่ point ครับ กด point ปุ๊บ เป็น linear เหมือนเดิมนะครับ เป็น point ที่2นะครับ เนี่ยถอยมา point ที่ 2 ในที่นี้ผมจะเลื่อน cursor มาที่เลข 2 ครับ แล้วกด enter ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น back ครับ ด้านหลัง โอเค หลังจากนั้นผมต้องการอีก point หนึ่งครับ ด้านล่างนะ กด shift แล้วก็กด Z ลบนะครับ robot ก็จะ move ไปตามตำแหน่งที่เราต้องการ ประมาณนี้แล้วกัน พอถึงปุ๊บ เลื่อนมาที่บรรทัดที่ 8 นะครับ กด point ครับ เลือกเป็น linear เหมือนเดิม เลข 3 ครับ กดปุ๊บ ตัวนี้ผมจะเรียกว่า down นะครับ ใน point ที่ 3 เรา ทีนี้ต้องการไปด้านหน้าด้วยครับ เราก็กด shift แล้วก็กด x บวกครับ jogging robot มาด้านหน้านะครับ ไป3ไป4สมมติประมาณนี้แล้วกันครับ ผมก็มากด point linear เหมือนเดิม เริ่มที่หมายเลข4แล้วกดตั้งชื่อครับ กด enter font อันตั้งชื่อนะครับ จริงๆไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ อันนี้ผมตั้ง ทีนี้สุดท้ายก็ กลับมาที่โปรแกรม Home นะครับ ก็มาเริ่มที่บรรทัดที่ 6 นะครับ มาที่ edit มาที่ ข้อ copy นะครับ กด select เพื่อ ผมต้องการเอาโปรแกรม Home เนี่ยมาไว้บรรทัดสุดท้ายเพื่อให้มันวนนะครับ select หลังจากนั้นก็กด copy ครับ จากนั้นเลื่อนลูกศรมา จากนั้นมากด paste ครับ อันนี้เราต้องวางยังไง อันนี้ผมต้องการ เอาตัวตำแหน่งหนึ่งนะครับ มาไว้ ผมเลยกด position ID นะครับ อันนี้ก็จะได้ตำแหน่ง home กลับมา ทีนี้ลองเล่นโปรแกรมดูนะครับ ก็จะวนอย่างเงี้ย ลองเล่นนะครับ กด shift กด forward ครับ เพิ่ม speed นิดนึง 50% จะเห็นไหมครับ robot ก็จะ move ไป จาก P1 นะครับ มา back มา down มา front แล้วก็มา Home สังเกตไหมครับ แต่ว่าโปรแกรมเราเนี่ย ครบแล้ว แต่ว่ามันจะวนอยู่แค่ครั้งเดียว ทีนี้การที่ผมอยากให้มันเป็น loop ตามหัวข้อวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะใส่ jump label jump label คืออะไร jump ก็คือการกระโดดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดู คือผมต้องการให้วนรอบไปเรื่อยๆ โดยไม่มีสิ้นสุดนะครับ วนไปอย่างเงี้ย ปัจจุบันเห็นไหมครับ โปรแกรมจะทำจากบนลงล่าง ก็จะมีการหยุดเนาะ พอจบบรรทัดสุดท้ายก็หยุด ทีนี้ผมจะใส่ jump label เพื่อให้มัน jump ไปที่บรรทัดที่ 6 ก่อน แล้วก็ลงมาบรรทัดที่ 10 แล้วก็ jump ไปเรื่อยๆ ทีนี้การใส่ jump label ก็คือมาที่กด next ครับ edit command โอเค โทษที อันนี้เราใส่บรรทัดแล้วนะ โทษที มาที่ instruction ครับ มาที่ข้อ 5 jump label ครับ อันนี้เรา jump นะ label อันนี้ผมใส่เบอร์ 1 ก่อนครับ คำว่า jump label ก็คือพอมาถึงบรรทัดนี้ปุ๊บเขาจะกระโดดไปที่ label 1 เราอยากให้กระโดดไปที่ไหนเราก็ใส่ label ที่นั่นนะครับ ในที่นี้ผมอยากให้พอรันมาบรรทัดที่ 11ปุ๊บก็จะกระโดดไปบรรทัดที่ 5 แล้วก็เริ่มใหม่ ผมก็เลื่อนเคอร์เซอร์มาที่เลข 5 ครับ กด instruction มาที่ jump label ครับ หลังจากนั้นใส่ label ครับ ใส่เลข 1 ไป โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ โอเค นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเล่นโปรแกรมดูนะครับ กด Shift กด forward ครับ โปรแกรมนี้ก็จะเล่นไป โดยที่พอจบปุ๊บเขาก็จะกลับมา ดูทันไหมครับ ทีละ step นะ กด step ไว้นะครับ แล้วกด Shift forward มา home กด step ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะกระโดดมา forward ไปก็จะไปทีละบรรทัด ทีนี้ผมเอา step ออกนะ step คือการทำงานทีละบรรทัดนะครับ โอเค อันนี้เราก็จะได้โปรแกรม loop แล้วนะครับ robot ก็จะทำงานไปเรื่อยๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SAXROBOTIC ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ